โอเค แล้วก็ทุกคนที่ดูไม่ต้องไปสงสัยไอ้ปุ่ม นี้นะว่ามันคือปุ่มอะไรนะ มันคือปุ่มจาก mod ของโซโล่นะ โซโซโซโลโซโซ mod หรือเปล่าไม่รู้ ชื่ออ่านคาดเยาก mod นี้มันเป็น mod ที่โกงมาก นะมาเจอสุดเลย อืมประตูมิติดูประตูมิตินี่มันคือประตูมิติอะไรนะ ต้องไป ถาม ไฮด้าแล้ว นี่ไฮด้าประตูมิตินั่นคือประตูมิติอะไรอ่ะ เห็นนายบอกว่านายโคตรฉลาดเลยแหละ อืมประตูมิตินั่นน่ะเหรอเดี๋ยวหน้าประตูมิตินี่ เป็นประตูมิติที่เกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะ แต่ก็ยังดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เอ้าแล้วมันจะเป็นประตูมิติไปเชื่อมที่ไหนอ่ะ อ้อพูดง่ายๆมันเป็นมันไปเชื่อมติดกับโลกวิทยาธิสังเว้ย อืมวิทยาธิสังคือใครอ่ะฉันไม่รู้จัก วิทยาธิสังก็คือคนดังเลยล่ะ ก็ติดตามสองพันคนอ่ะ แล้วดังตรงไหนวะแค่สองพันคนเออดังดิว่า อืมแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ท่านเทพเจ้าไอโอเขาสร้างสิ่งมีชีวิตมาแค่ตัวเอ้ยสองตัวเองถ้าเดี๋ยวแต่ก่อนเขาสร้างมาเยอะมากเลยนะทำไมถึงแค่สองตัว อ๋อเขาโล่งใจเกินไปอ่ะจะไปเหินรถโหลด mod มันไปโนมา ก็เลยต้องสร้างตัวละครใหม่หมดแล้วเรือที่เขาสร้างก็หายไปด้วย หรือได้เวลาขับโคตรเพลงเลย โอ้แต่ไม่เป็นไรสร้างใหม่ก็ได้ แล้วแล้วนายจะเข้าไปในประตูมิตินั้นไหมอ่ะ ดูน่าสนใจการเข้ามาเลย อืมฉันขอไม่เข้าดิไหม อืมเรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้นะ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปปรึกษา เอิมใครดีว่า งั้นฉันขอไปปรึกษาโมซาซอกันละกันว่าจะไปดีไหม โอเคถ้าโมซาซอก็เราจะไปประตูมิตินั้นไหมอ่ะมันดูเป็นประตูมิติเชื่อมไปยังโลกวิทยาที่สังนะ อืมเรื่องนั้นเหรอฉันขอคิดว่าไม่ต้องไปดีกว่านะเราจะไปทำไม แต่ว่าวิทยาที่สังเขาอาจจะ เนี่ยอะไรก็ได้นะครับอืมวิทยาที่สังเหรอ ฉันรู้จักกินดีเลยแหละแต่ว่าประเด็นคือมัน ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าไปเลยเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไรฉันมีคนคนหนึ่งเฮ้ยฉันมีสัตว์ทดลองตัวนึงที่ฉันสร้างขึ้นมา มันอันตรายมากเลย แต่ฉันโชว์ให้ดูนะ มันคือตัวเนี่ยเนี่ยฉันสร้างขึ้นมาแล้วมันหลุดออกมาบ่อยมากเลยแต่ยังดีที่เลี้ยงมันเชื่องแล้ว ฉันว่ามันน่าจะไปกับนายได้นะแต่เขาไม่รู้จะช่วยได้นานหรือเปล่า อืมฉันโตจะไปดีไหมเนี่ย อืมแล้วฉันจะคาใครไปบ้างวะเนี่ย อืมเรื่องนั้นน่ะเหรอ นายอาจจะไปหลายคนก็ได้นะนายจะไปคนเดียวก็ได้แล้วแต่ แต่นายไม่ไปหลายคนนะไปคนเดียวเหมือนจะไม่รอดยังไงไม่รู้ไปคนเดียวมันเป็นตัวถ่วงมากกว่า อันฉันขอไปเอาพวก คือหนึ่งพวกที่พร้อมจะไปกับนายนะอาจจะไม่ไม่มากหรอกเพราะไม่ค่อยมีคนกล้าแล้วดีคือสองคนนี้ที่สามารถไปกับนายได้ส่วนที่เหลือไม่ไปเลย เฮ้ยไม่รู้เป็นอะไรของมัน ที่เหลือนี่ไม่ได้ไปเลย อืมฉันต้องรอกลับมาให้ได้และไปช่วยที่นักสังได้เลยแต่ขออย่างเดียวฉันคงไม่ใช่ตัวถ่วงนะ อืมฉันว่าเราพร้อมไปแล้วล่ะ ทุกคนพร้อมไหม ประตูเราอยู่ข้างหน้าแล้วเอ้ยประตูอยู่ข้างหน้าตรงไหนว่าไม่เห็นเลย ฮ่าเดี๋ยวนะ อ้อฉันลืมไปมันตาบอดนี่หว่า เอองั้นไม่เป็นไรเราไปกันเถอะ อืม จะรอกลับมาไม่เนี่ย โอกาสน้อยมากที่จะรอกลับมาแต่ไม่เป็นไรเราก็ไปโชว์ที่นัดที่สายทีเดียว ว่าแต่เราจะไม่ใช่ตัวของใช่ไหม อืมต้องแล้วใครตามฉันมา อืม อืมใครเหมือนตามฉันมาเลยโอ้สวัสดีเพื่อนเป็นยังไงบ้าง อ๋อสวัสดีปฏิเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่กินเสียงเดินไหมเสียงเดินน้ำมันเอ่อ
ข้าวหน้าเป็ดสนอกลูก
ใครวะ ฉลามกูเดินได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืมโอ้โหฉลามบ้าได้เดินได้
บอสร้างเขาขาหมู
เออ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่พ่อแม่กูจะทะเลาะกันนะ ในชีวิตจริงนะ ไม่ใช่ทะเลาะกันอาจจะพูดคุยกันแหละ ว่าเราไปกันเลย อ้าวเดี๋ยวแล้วกูล่ะกูขอไปด้วย ปึ๊บหายไปปึ๊บ ฮึม นี่มันปกตินี่ได้ข่าวว่า มีพี่โต สัตว์ทดลองหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง และปลาหมึกใส ปลาหมึกสกินใหม่ และก็ฉลามขาวสองตัวเข้าไปสินะฉันอยากเป็นกำลังเสริมให้จริงๆเลยเพราะฉันแข็งแกร่ง งั้นฉันขอไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ อืม อ้าวพวกเราขอไปด้วยแล้วกันสันเลยขาด เราขอไปด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นการเสริม แล้วก็ก็มีเท่านี้อย่างที่เข้าไปในประตูปฏิที่เลยไปเข้าเลย